สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อ 5 กลุ่มอาการโรคไตไตเสื่อมหรือว่าไตวายเรื้อรังเพื่อนทราบอยู่แล้วนะคะว่าไตของเราทำหน้าที่ขับของเสียออกจากร่างกายในรูปของปัสสาวะ จริงๆแล้วไตของเรานะมีหน้าที่อื่นๆอีก เช่นควบคุมสมดุลน้ำและเกลือแร่ แล้วก็ควบคุมการทำงานของฮอร์โมนหลายๆชนิดเลยนะคะ เช่นฮอร์โมนที่เรียกว่าอีโปจะควบคุมการผลิตเม็ดเลือดแดง แล้วก็ฮอร์โมนเรนินควบคุมความดันโลหิตของเรา เพราะฉะนั้นเมื่อการทำงานของไตผิดไปหรือว่าไตเสื่อม ก็จะทำให้หน้าที่เหล่านี้ลดลงนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่า 5 กลุ่มอาการเมื่อไตเสื่อมมีอะไรบ้าง กลุ่มอาการแรกเกี่ยวกับปัสสาวะนะคะที่ปัสสาวะเป็นฟอง ฟองในที่นี้จะเหมือนฟองเบียร์เลยค่ะ ราดน้ำ1ครั้ง2ครั้งก็ไม่หายนะ ลองสังเกตดู แล้วก็ปัสสาวะแสบขัด ปัสสาวะน้อยลงนะคะ แล้วก็ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน ปัสสาวะมีเลือดปนแบบนี้นะคะ กลุ่มอาการที่2 กลุ่มอาการบวม กลุ่มอาการบวมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบวมที่ใต้ตา บวมที่หน้าแข้งหรือว่าบวมที่เท้า ก็จะมีความเสี่ยงเรื่องของโรคไตทั้งนั้นเลย ทีนี้อาการบวมเราจะดูยังไง เขาเรียกว่าบวมกดบุ๋มค่ะ ก็จะทดสอบดูได้นะคะ ที่หน้าแข้งส่วนที่เป็นกระดูกกดลงไปประมาณ 3-5 วินาที แล้วก็ปล่อย ถ้าปล่อยแล้วเนี่ยรอยบุ๋มนั้นยังอยู่นะคะ เราเรียกว่าบวมกดบุ๋ม อันนี้ก็จะเสี่ยงต่อเป็นโรคไตแล้วล่ะค่ะ 3 ความดันโลหิตสูง อาการนี้นะคะ อาจจะเป็นโรคไตมาก่อน แล้วก็ความดันโลหิตสูง หรือความดันโลหิตสูงก่อน แล้วก็มาเป็นโรคไตก็เป็นไปได้นะคะ และในเมื่อไตของเรานะคะทำหน้าที่หนึ่งก็คือควบคุมฮอร์โมนที่ชื่อว่าเรนิน แล้วฮอร์โมนนี้นะคะมีส่วนในการควบคุมความดันโลหิต เมื่อไตของเราเสื่อมหรือทำงานได้ไม่ดีพอแล้ว ก็เลยทำให้ความดันโลหิตสูงนั่นเองค่ะอาการที่ 4 ของเสียคั่ง ผู้ป่วยก็จะมีอาการอาเจียน ทานข้าวไม่ได้ นอนไม่หลับ เหนื่อย แล้วก็มีอาการบวมจากของเสียคั่งได้เช่นกันนะคะ อาการที่ 5 น้ำท่วมปอด ผู้ป่วยจะมีอาการที่นอนราบไม่ได้นะคะ หายใจเหนื่อยหอบ แน่นหน้าอก ต้องนอนหมอน2ใบ3ใบแบบนี้นะคะ อาการที่ 4 ที่ 5 ส่วนใหญ่จะเกิดกับผู้ป่วยโรคไตในระยะท้ายๆนะคะ ก็คือระยะที่ 4 ที่ 5 นั่นเองในผู้ป่วยในระยะที่ 4 ที่ 5 ควรจะเฝ้าระวังอาการนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดให้อาการนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆ ผู้ป่วยจะมีภาวะหัวใจล้มเหลวเกิดขึ้นได้ แล้วก็ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยทีเดียวนะคะ นั้นผู้ที่ดูแลผู้ป่วยไตเสื่อมอยู่นะคะ หรือว่าเป็นผู้ป่วยเอง ถ้ามีอาการผิดปกติรุนแรงก็ให้รีบไปพบหมอนะคะ จะได้ช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีค่ะสำหรับคลิปนี้รดาฝากไว้แค่นี้ เพื่อนๆท่านไหนมีคำถามก็สามารถที่จะติดต่อรดาเข้ามาได้นะคะ ที่ Line ID @gelbyrada ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ติดตามความรู้โรคไตกับรดาทาง YouTube Line ID Facebook Fanpage และแชร์ให้กับเพื่อนๆที่คุณรักได้นะคะ สวัสดีค่ะ